สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ตอนนี้มาตัดหญ้าครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับผม เพิ่งจอดรถไว้ ครับผม เป็นรถอีแต๊กเดินตามนี่แล้วครับผม นี่แหละครับผม เครื่องมือทำมาหากินครับผม ตัดหญ้าให้งัวให้ควายครับผม เครื่องสองจังหวะนะครับผมนะครับผม เครื่องสองจังหวะ สีส้ม ตัดหญ้าแปลงนี่แหละครับผมหญ้าปลูกเอาครับ หญ้าปลูกเอา เป็นไซส์พันธุ์ซิกแนวนะครับผม หญ้าพันธุ์ซิกแนว ตัดทั้งรวมขึ้นมา กับเบิดแล้วครับผม เหลือแต่แปลงนี่แล้วครับผม กำลังจะตัด ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกล้วยหอม ว่าจะลงหลุมปลูกนะครับผมมื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าใกล้จะค่ำแล้วครับผม เวลาบ่ายสามแล้ว เป็น ครึ้มแดดครึ้มฝนครับผม คือฝนสีมาเนี่ยแล้วครับผม ครึ้มแดดครึ้มฝน มีไม้สังไพ่ ค่อยไปตัด ค้ำกล้วยนะครับผม ค้ำกล้วย ปลูกนานี่ก็ได้ผลอยู่นะครับผม ปลูกนาฝนให้ออกช่วงนาฝนนี่ครับผม บัดนี้ผมจะปลูกช่วงนี้ก็ไปออกนาแล้งครับผม ปลูกตัวนี้ไปออกช่วงนาแล้ง แต่ว่าก็มีน้ำซัมเมอร์อยู่นะครับผม มีน้ำซัมเมอร์อยู่ เจาะน้ำบาดาลไว้เรียบร้อยครับผม ก็บ่ยุ่งยากไล่ขั้นตอนนะครับเนาะว่าแต่มีน้ำ นี่ครับผมนอไป นอมาไว้แต่เมื่อวานแล้วครับผมบ่มีเวลาปลูก นี่ครับผมนอยังไงเลย ผมมาถิ่มไว้ ช่วงแรกเมื่อวานนะครับผม ตัดหญ้าเลยบ่ มีเวลาปลูกเลยครับผมมันค่ำก่อน นี่ครับผม เป็นนอกกล้วยสายพันธุ์หอมปทุมแล้วครับผม นี่ ผมขุดมาไว้สามนอ แยกออกจากต้นแม่เพิ่นมานะครับผม ปกติแล้วผมจะบ่ จะบ่ขุดเอานะครับผม เพราะว่าผมเห็นอันนอมันสมบูรณ์นะครับผม ผมเลยตัดออกอันเลยขุดออกจากแม่มันมานะครับผม ตอนนี้แม่ก็ยังเลี้ยง เอ่อเลี้ยงลูกอยู่นะครับผม คือว่า วีเพิ่นสมบูรณ์ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ปกติแล้วผมก็จะบ่แนะนำให้ตัด อาจจะบ่แนะนำให้ขุดในช่วงกัน ที่กำลังกัน มีหวีนะครับผม มีหวีมีเครืออยู่ ผมเห็นนอมันงามนะครับผม นอมันงามนอมุกมุกดี นี่ครับผมโคนต้น หลีกเลี่ยงกันเป็นนอนกอนะครับผม แต่ว่านอเพิ่นงามดีอยู่ ขุด ขุดกออยู่ในบ้าน นะครับมาเนี่ย ขุดกออยู่ในบ้านมา ถือว่า แม่เพิ่นเลี้ยงลูกดีนะครับนี่ นี่ แบบ ขาวงามเลยครับผมนอมุก ได้มาสามนอครับผม ตอนนี้อัน ต้นแม่เพิ่นอัน ยังเลี้ยง เครือเลี้ยงหวีอยู่นะครับผม ก็ได้ทำการกบ กบโค่นแม่ นะครับผมให้มัน อ่าได้แตกหักขึ้นมาใหม่ละแม่มันน่ะ ต้นแม่นะครับผม ผมว่าจะปลูก ไอ้บริเวณแถวนี้แหละครับผมในสวน ปลูกบริเวณในสวนนี่แหละ ก็ได้กินหมากคายหมากครับผม ช่วงไอ้ ช่วงกล้วย นั่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวว่า เฮาบ่ได้รับตลาดมาขายเฮาก็ ปลูกเองขายเองครับผม พอได้ลดต้นทุน เอ่อเบี้ยยังชีพไปครับผม การครองชีพ อ่าซุมื้อนี้ก็ถือว่าสูงพอสมควรนี่ครับผม การครองชีพครอง การครองงานครับผม นี่ก็ได้อัดเฟืองใบง่วงให้ควายนะครับผมนี่ กินช่วงหน้าฝนหน้าแล้ง ได้เลย บริเวณนี้มันบริเวณนี้ก็ ปลาพักไผ่ครับผมน้องปลาพักไผ่ นี่ก็เป็นซาหน่อยนะครับผมนี่ ซาน้องหน่อยหน่อย ขุดไปประมาณ สามเมตรแล้วครับผม ขุดลงไปประมาณสามเมตร มี แผงโซลาร์เซลล์มีซัมเมอร์นะครับผม เอาไปดูดช่วงหน้าแล้งนะครับผมเลี้ยง เพราะว่าเลี้ยงเอ่อ เอ่อหญ้าครับผมปลูกหญ้าไว้นำ ช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ผมบริเวณข้างหน้าก็เป็น ป้ายหญ้าคือกันคือกันครับผม เป็น แปลงหญ้าครับผมหญ้าพันธุ์ซิกแนลคือกันเนี่ยแล้วก็ อ่าข้างบนครับผม นี่มีต้นซักทองครับผมนี่ ต้นซักทองต้นยางหน้า ก็ถือว่า หลายปีแล้วครับผมนี่ต้นยางหน้า อ่า ต้นยางนาครับผม บ้านบ้านภาษาอีสานก็ต้นเอิ้นต้นย่างต้นย่างนะครับเนาะต้นยางนา เอิ้นแต่ต้นย่างต้นย่างจริงๆนะครับเนาะ นี่ผมก็จะมาเตรียมหลุมปลูก ผมว่าจะเอา เอ่อ เอาเฟือง เอาเฟืองเน่าครับผมเฟืองเน่าใส่ก็ได้ใส่แท่นแกบ แท่นหยังก็ได้ครับผม นี่ เอ่อ บอกถึงว่าโรคเชื้อรา แต่ถือว่ามัน มันก็มีนะครับเนาะ เพราะว่า บ่ว่าจะเป็นในดินในหยังก็มีโรคเชื้อราคือกันครับผม ก็บ่เป็นปัญหาในการปลูกกล้วยนะครับผม เตรียมหลุมปลูก นี่ ผมขอแนะนำเลยครับผม ในการเตรียมหลุมปลูกนี่คือ ขั้นตอนในการ เตรียมปลูกนะครับผมมีทั้งแกบมียู ยูเรียก็ได้นะครับผม มีแกบมียูเรียมี ขี้งัวขี้ควายก็ได้ครับผม หรือว่าจะเป็น ขี้ไก่ครับผม นี่แหละครับผม ทั้งทั้งชนิดที่ผมกล่าวมาเนี่ยครับผมได้ได้ ได้ผลเลยนะครับผมในการปลูก เฮาล่องพื้นนะครับผมแบบว่า เฮาขุดขุด ขุดเป็นหลุมแล้วเฮาก็ ล่องล่องพื้นเอ่อ ด้วยปูนขาวแกบ ยูเรีย ขี้งัวขี้ควายหรือว่า ขี้ไก่นะครับผมขี้ไก่มูลขี้ไก่นะครับผม ได้ทั้ง ชนิดทั้งทั้งทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับผม ได้ ได้ผลเลยนะครับผม การเตรียมหลุมปลูกกล้วย เอ่อ เพราะว่าผมได้ผ่านจุดนี้มานะครับผม กล้วยหอมทองสายพันธุ์ปทุมนะครับผม ที่ผมได้ปลูกมา อ่า รวมๆสามปีได้นะครับผมที่ผมได้ทดลองปลูกมานะครับผม เพราะว่าผมจะปลูก จะปลูกเป็นนอพันธุ์เลยนะครับผมผมจะบ่ได้เลี้ยง เป็นต่อหนึ่งต่อสองต่อสามไปสินะครับผม ผมก็จะลื้อลื้อคือลื้อแปลงปลูกไม้ครับผม เอาเป็นเฉพาะนอไปเลยนะครับผม อ่า ได้ทำการปลูกเป็นนอเป็นนอไปนะครับผม ถ้าปลูกไร่ก็ได้ ผลผลิตไร่ครับผม อย่างถ้าปลูกไร่หนึ่ง มันก็เฉลี่ยได้สี่ร้อยต้นนะครับเนาะสี่ร้อยนอ สี่ร้อยนอสี่ร้อยต้นเฮา อ่าอย่างเฮามีพื้นที่อยู่ไร่หนึ่งเฮาปลูกไว้ อ่าสี่ร้อยต้นครับผมสี่ร้อยนอ เฮาก็ได้ผลผลิต ตรงนั้นเนาะเนาะ ถ้าตีไปเฉลี่ย มันก็ตกนอละเอ่อ ตกเครือละสามร้อยนะครับผมตกเครือละสามร้อย อ่า ลองคูณเบิ่งนะครับเด้อ ตกเครือละสามร้อยสี่ร้อยต้นนะครับผม ว่าเขาจะได้เงินประมาณใดนะครับผม อ่าทั้งมัน ร่วมกับขายนอนะครับผม ขายนอที่เขาจะได้รับปีกนะครับผม ก็ถือว่าเป็น เอ่อ เป็นรายได้เสริมไปอีกนะครับผม เฮาขาย กล้วยเฮาก็ได้ขายหนอมานำเนาะครับเนาะ ขายหนอมานำบ่ว่าจะเป็น ขายพวกต้นมันนำก็ได้นะครับผมพวกลำต้นที่มัน เอ่อที่มันจะ เสียไปนะครับผม เสียผลประโยชน์ไปเฮาก็เอาไปใส่ เอ่อแบบใดก็ได้ครับผมว่าแต่ ว่าแต่มันสร้างประโยชน์ได้เนาะเนาะอันลำต้นกล้วยเฮา อ่า ต้น ลำต้นเพิ่นนี่ก็ถือว่าถือว่าอ่อนดีมากนะครับผม ในการไปซับให้งัวให้ควายกินนะครับผม มันจะแตกต่างกันกับไอ้ อ่าพวกกล้วยน้ำว้านะครับผมเหนียวเหนียว แตกต่างกันอยู่ บ่หลายนะครับผม เพราะว่าต้นกล้วยน้ำว้ามันจะมันจะเหนียวกว่านะครับผมมันจะมีอย่างหลาย ไอ้พวกกัน ต้นกล้วยหอมนี่ มันจะเป็นอันพลอยๆอ่อนๆนะครับผม เป็นอ่อนๆนี่ เอาครับมัน นี่นะครับผม บอกชี้แจงให้ประมาณนี้นะครับผม กับการปลูกกล้วยนะครับเนาะ นี่แหละ ได้ผลประโยชน์ครับผมนี่ การเตรียมลุ่มปลูก เอาจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง อ่ะครับผม